งามล่ำงานศิลป์จากถิ่นภูมิปัญญา สืบสานกันมานานเนิ่น ผู้คนชื่นชม ช่างไทยจำเริญ คือตำนานเครื่องเงิน เล่าขานสู่สากล เชิญร่วมชมและเลือกซื้อสินค้าเครื่องเงินชั้นเลิศจากแหล่งผลิตที่เป็นเอกลักษณ์ในมหกรรมเครื่องเงินน่านสัญจร ตำนานเครื่องเงินน่าน เล่าขานสู่สากล ณ เซ็นทรัลพลาซาจังหวัดอุดรธานี ในวันที่ 14-16 มีนาคม 2557 พบกับการแสดงสินค้าเครื่องเงิน การแสดงศิลปะวัฒนธรรมน่าน กิจกรรมการแสดงแฟชั่นโชว์เครื่องเงิน และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ดำเนินการโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดน่าน